วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ขอเชิญเที่ยวงานลอยกระทงในวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ชุมชนหมู่บ้านจัดสรรยาสูบอุดมสุข สามสิบ บางนา กรุงเทพ ประกวดหนูน้อยนพมาศ ประกวดขวัญใจยาสูบ ตักไข่ลุ้นรางวัลมากมาย พร้อมออกร้านสินค้ามากมาย งานเริ่ม สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป
เดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง
อย่าลืมขอเชิญเที่ยวงานลอยกระทงในวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ชุมชนหมู่บ้านจัดสรรยาสูบ งานเริ่ม สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ดำเนินงานโดยคณะกรรมการชุมชนหมู่บ้านจัดสรรยาสูบ
แก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ